สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ แล้วก็น้องๆอีกทุกคนเลย
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Escape the Carnival of Bee
Escape the Carnival of Terror อ้าว มัน Terror Obby มันทีหลัง
<laughs> เอาเหรอ of Terror Obby เหรอ
ใช่ เป็นเกมแนว
สยองขวัญ
จริงเหรอ
ใช่ดูดิ หน้าตาสยองขวัญมากๆเลยอ่ะ นั่นตัวตลกปีศาจนะพี่เอก
ใช่แล้ว
โอ้โห งานเทศกาลแห่งนี้มันจะต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่ๆเลยอะ
พี่เอกว่าเทศกาลนี้ต้องเลือดสาดแน่เลยพี่ฝน
เฮ้ยดูสิขนาดป้ายหน้าทางเข้ายังหมาเลือดเยอะขนาดนี้ข้างในมันจะต้องมีเลือดมากแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
เออพี่ฝนจะเข้าไปจริงๆเหรอแหมเรามาทั้งทีละจอดเราก็ต้องเข้าอุยตายแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้เขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีปัญหา มันล็อกจาก อ้าว ตกลงเราโดนล็อกเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย ดูดิ
เดี๋ยวก่อน เอ้าตายแล้ว เรายังไม่ได้บอกแม่เลยว่าวันนี้มาเที่ยวว่ะ
โอ้โดนล็อกซะแล้วอะ
ตายแล้วพี่เอกประตูล็อกไม่
โอ้
ออกไปไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้โอ้โหกลางคืนด้วยใบไม้ร่วงเอาล่ะ
เราไปได้ทางเดียวแล้วแหละ
พวกเรา ควรเข้าไปในปากของตัวตลกอันนี้แล้วล่ะคาบเข้าไปยังไม่ทันได้เข้าไปข้างในเลยอ่ะกินทะแม่งทะแม่งมาแล้วพี่เอก
เฮ้ย พี่ฝน มีรถให้เล่นด้วยเหรอ
เฮ้ ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยทุกคน รอด้วย รอด้วย
อ้าว มันนั่งไม่ได้อะว่า
เฮ้ยเอ้าทำไมอ่ะรถไฟไม่ทำงานเหรอ
อ๋อ ทางนี้มีคนมาตามให้มาทางนี้
โอ้ทางนี้เหรอโอ้
โอ้น้องเขาบอกให้มาทางนี้
my god
โอ้โห
โอ้โหนั่นลาวานี่นะ
โอ้ ลาวา
ดีแล้วที่เราไม่นั่งรถมาเอ้ยเอ้ย
ลาวา ลาวา ลาวา
ฮึบ
มันเป็นอะไรที่ easy มาก
easy เหรอพี่เอก ฮึบ
easy
พี่ฝนไปดีๆนะจอร์ดไม่อยากเป็นจิ้งจกย่างอ่ะ
มาเร็วๆเข้าสิ มาเร็ว เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปเอง
โอเคเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย
นั่นลูกโป่งอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ อุ้ยหล่นหล่นหล่น
เฮ้ยโอ้โหลงไปแล้วเหรอเฮ้ยโอ้
แม่
my god โอ้ my god ดูก่อนนี่เรามาอยู่ในปล่องอะไรสักอย่างนะพี่เอก
อันนี้ อะไรอ่ะ พี่เอกว่ามันเป็นท่อ ข้างล่างมันมีเขี้ยวๆด้วยอะวิ่งไปดูกันดีกว่า
เฮ้ย มันจะต้องเป็นปีศาจที่เราแบบกินคนแน่เลย
ไอ้นี่เปล่า worm อะ worm อะ worm
เออใช่น่าจะเป็น worm นะโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
เฮ้ย มีลูกโป่งด้วยแหละ
อุ้ยอุ้ยลูกโป่งโอ้โหสีเขียวโอ้โหพี่เอก
โอ้ยทำไมมันแบบเอ้ามี
ใครพามาเที่ยวเนี่ยพี่เอกเหรอ
เอ้ย มีน้องหล่นลงไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเฉียดไปแน่
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่เอกก็เกือบหล่น
เฮ้ย
เราต้องไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ว้า ว
นี่มา
ทางนี้เหรอ
นี่ไงคนนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ย เขาบอกให้เร็วๆเข้าไปทางนี้
ไปแล้ว เฮ้ยพวกเราเร็วเข้า
นายนี่น่าสงสัยสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเออใช่แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้ล่ะก็ฉัน
มาได้ไงอ่ะ
เป็นผู้นำทางยังไงพวกเธอรีบเข้าไปข้างในเถอะก่อนที่ประตูข้างหน้า
อะไร อะไรนิวนิว
มันจะปิดนะ
โอ้โห มีซื้อของด้วย ไม่
รู้พี่โอ้โห
ค่อยมีตังค์ช่วงนี้
โอ้โหข้างในมีลูกไฟปีศาจด้วย
ไหน ไปแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
มาดูเลยโอ้โหโอ้โหเพื่อนไม่รอดซะแล้ว
เพื่อนเกียมไปแล้วอ่ะ
ลาก่อยทุกคนโอ้โหนิดเดียว
ฮึบ
นิดเดียวเฉียวไปนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหพี่เอก
แล้วทำไมพี่ฝนเข้าไปทำไมเนี่ย
นิดเดียวเลยอะ โอ้ my god ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอกรอฝั่งนี้มา
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหดูดิดูปล่องปีศาจดิ
โหไหม้แล้วอะทุกคนไหม้กันหมดเลยอะ
มาแล้วโอ้โหไม่ ไปแล้วเรียบร้อย ถ้ามาช้าวันนี้นะสงสัยพี่ฝนต้องเป็นแบบเกรียมแน่ๆเลยจอร์จแกเป็นจิ้งจกย่างแน่
มากันได้หรือยัง ทุกคนสู้ๆ
พี่ฝ นกระโดดดีๆนะจอร์จกลัวความสูงมั่นใจฉัน
พี่ฝนไปเลยเหรอ
เถอะจอร์จ ฉันน่ะแน่นอนอยู่แล้ว
โห พี่เอกมาแวะดูน้องๆอะดูดิโดนเผากันหมดเลยอะ
เอามาแล้วเหรอ เอาเพื่อนโดนเผาเหรอโอ้ไม่
เออ
โอ้เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นวันนี้เราพี่เอกเดนนิสรออยู่แล้ว
อากาศมันร้อน ไหนเดนนิส
นี่ไง อ้าวสวัสดีทุกคน
โหตายกันหมดเลย โอ้โห
และแล้วพวกนายก็มาถึงจุด checkpoint แล้วนะ
ปลาทองก็ตายอ่ะ
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าวแล้วเดนนิสมาทำ <laughs> เกมของเขาเหรอหรือว่าไงหรือว่าเขาแค่มา
มาให้กำลังใจโอ้โห
ให้กำลังใจเฉยๆทุกคนสู้ๆไหน
อีกนิดเดียวเกือบโดนจับแล้วอะ พี่เอกมาดูนี่เรา มันมีมือจับตรงนี้ด้วยอ่ะออกมาจากปล่องไฟตรงเนี้ยอึ๊บออกมาจากปล่องผนังอ่ะ
ไหนมือจับ โอ้ยเพื่อนๆยังมากันไม่ถึงเลยอะ
มาเร็วเข้า
ตัวไหม้กันหมดเลยอะ
ฮึบ
เฮ้ยมีรอดมาได้แล้วคนนึง
เฮ้ย ฮึบเอาละพี่ฝนมาแล้ว พี่เอกมาแล้ว
กำลังไปอยู่
เฮ้ย
โอ้ โผล่มาให้ตกใจเล่น
ฮึบถึงแล้ว เรียบร้อย
มันต้องรอจังหวะเนาะ
ใช่มันต้องรอจังหวะไงพี่เอก
สู้ๆเอ้ยไข่ตัวเทาๆวิ่งมาเนี่ย
สู้ๆทุกคน สู้ๆทุกคนพวกเราเป็นกำลังใจให้ มาแล้วพี่เอกเรา
เออโอ้ย BM Noob ก็เข้ามาแล้ว
โอ้โหปล่องนี้มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ โหเพื่อน
เอาละปลาทองโดดไปแล้ว
ปลาทองไปแล้วเหรอโอเค
ฟึบ
ในเมื่อปลาทองนำเราก็จะตาม
ฟึบ ฟึบ ฟึบนี่พี่เอกจะกระโดดในม้วนเดียวให้จบไปเลย
ฮึบ ฮึบ
เรียบร้อยจ้า
ไปพวกเรา
สู้ๆนะทุกคน
เอาล่ะเราต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ
โอ้โหพี่เอกเราต้องกระโดดขึ้นไปตามน็อตตรงนี้อ่ะ
น็อตนี่แหละทำไมปลาทอง
ใช่
ปลาทองตกลงไปแล้ว
ใช่โอ้โห
คาตาเลย
ไปอย่างโปรพี่ฝนไปอย่างโปรทุกคน ฮึบทุกคนมายัง
พี่เอกกำลังกระโดดอยู่ด้วยความเวียนหัว
มากันเร็ว มากันเร็วเข้าเร็วเข้า โหมันสูงมากสูงมากสูงจริงสูงจัด
โอ้โอ้ โอ้โหเวียนหัว
สูงจัดสูงจัดประหลัดบอก
ฮะ
<laughs> แล้วทำไมต้องประหลัดบอกด้วย <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังกระโดดด้วยความตั้งใจ
เร็ว
ประมาณ 220% อุ้ยอุ้ยเกือบไป
เดี๋ยวพี่ฝนไปรอข้างบนก่อนนะ
กระโดดเบิ้ลโอ้เกือบไปแน่
checkpoint แล้ว เรียบร้อย มาข้างหน้ายังอีกยาวไกล
ทุกคนสู้ๆอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ท่อตรงนี้มันเล็กมากพี่เอก
โหปลาทองมาถึงนี้แล้ว
เอ้ย มาแล้ว ฮึบ
ท่อเล็กด้วยปลาทองขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่เอกกำลังมองปลาทองอยู่ข้างล่างเนี่ย
ฮึบ ใจสั่นมาก
แล้วก็เอ้ยมีน้อง
ใจยังสั่น
คนไหนกระโดดตกมาเมื่อกี้
มือต้องนิ่งมือต้องนิ่ง
เป็นหัวเบคอนน่ะ
ปึ๊บ
มาแล้วมาแล้วปลาทองมาแล้ว
ฮึบมาแล้ว ถึง
พี่เอกว่ามันหวาดเสียวดีเนาะ
เฮ้ย โอ้ยใจแป้วน่าดูเลยกว่าจะถึง โอ้ยพี่เอกสู้ๆครับจอยเป็นกำลังใจให้นะ
ตาลายจะหล่นลงไปแล้ว
พี่เอกแล้ว
เอ้ย วิ่งเร็วเกินไปหน่อย เกือบไปแน่
ข้างบนมีบันไดเหรอพี่เอก
โว้ว มันไม่มีบันไดหรือลิฟต์ให้เราตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เร็วเข้า นี่ไงมีบันไดตรงเนี้ยขึ้นแล้วนะ
คือ ยิ่งเดินก็ยิ่งแบบ
ฮึบโอเค
ตาลายอ่ะสู้ๆนะทุกคน
มาแล้วข้างบนมีทางเข้าไปอีกมีประตูอ่ะ
มีอีกแล้วเหรอไป
ใช่ เราต้องเข้าไปในประตูเนี้ยโอ้โหใครเปิด
ขอ checkpoint ก่อนนะ checkpoint ก่อนนะ
ใครเปิด
ดูข้างล่างดิ
พี่เอกเข้าไปก่อน
โหมากันละโดดมากันแล้วตกลงไปไงบางคนเขากระโดดขึ้นมาเกือบถึงแล้วเขาตกกันน่าเสียดายเนาะ
เอาปลาทองมาแล้วนี่นา
ใช่แล้วมากันแล้วมากันแล้ว ในที่สุดอ๋อพิมพ์อยู่โอ้ยน้ำขึ้นมาได้แล้วโอ้โหมาไงเนี่ย
มาเร็วมากเลยทำไมน้ำวิ่งเร็วขนาดนี้แล้วดูดิชุดจัดเต็มมามากเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอด
นี่มัน ตัวอะไรบ้างเนี่ยมีปลาเข็มด้วยเหรอ
ปลาเข็ม
ดูดิมีปลาเข็มด้วยเนี่ยดิปลาเข็ม
ปลาเข็มแบบน่ารักมากให้ทุกคนในที่สุดฉันก็มาถึงจนได้
<laughs> ปลาเข็มมีหนวดด้วยถึงแล้วถึงแล้วโอ้
น่ารัก
โหน่าเสียดายนะครับที่ว่าปลาทองหลุดออกไปเนาะ
น่ารัก เอารออีโยก่อนเป็นกำลังใจให้อีโย
มาแล้ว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 
ทุกคนครับรออีโยด้วยครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้วเย่ปะพวกเราวันนี้เราข้างในเนี้ยมันมีใบเลื่อยนะใบเลื่อยตรงเนี้ยถ้าพวกเราโดนแล้วก็ร่างของเราอ่ะอาจจะแตกสลายขาดก็ได้นะ
โอ้ นี่ใบเลื่อย สาแรกขาดเลยเหรอ
ใช่โอ้โหใบเลื่อยโอ้โหน้ำกระโดดไปแบบไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเลยโอ้โหสุดยอดมากเรื่องแบบนี้นะจิ๊บจิ๊บน้ำน่ะถนัดอยู่แล้วค่ะ
เอ้า
<laughs> เอ้า
มีคนวิ่งอ้อมด้วยเหรอ
อีโยไปไหนแล้ว
ไปวิ่งอ้อมทำไม
ทุกคนรออีโยด้วยครับ อีโยโดนใบเลื่อยเอาพี่เอกขึ้นมาข้างบนแล้วโอ้โห
โดนเฉือนเหรอ
พี่เอกเฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้ว
เอาออกมาแล้วเหรอ
เร็ว ใช่ เฮ้ยอีนายคนนี้มาอีกแล้วอะเอานี่พวกนายเฮ้ยระวังตัวให้ดีนะข้างในเนี่ยมันมีตัวตลกปีศาจอยู่อะนายต้องระวังให้ดีนะโอเคโอเคขอบใจนายมากเลยนะที่คอยเตือนพวกเราอะ
ตัวตลกปีศาจอะเหรอ
ใช่ตัวตลกผีอะสิ
ว่าแต่ว่าน้องมาแล้วโอเค
เฮ้ย เรา
เอาไปกันดีกว่า
เฮ้ยเราจะต้องขึ้นนั่นไงมาแล้ว
มา
ไอตัวสีชมพูไอตัวสีชมพูฉึบจับฉึบจับฉึบเฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว ไหน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันโผล่มายังไงเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้
ว้า
โอ้ยวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเราไปทางไหนได้มั้งเนี่ย ทำไงอะ
ไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมต้องวิ่งมาหาเราทำไมต้องวิ่งมาหาเรา อย่าขอไปก่อนขอไปก่อนขอไปก่อนเฮ้ยนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่แล้วไปแล้วไปแล้วโอ้รอด
พี่เอกพี่ฝนไม่รอดอีกแล้ว
โอ้
รอ
โอ้โห
รอพี่ฝนด้วย
นี่เขาวิ่งตามด้วยอ่ะ
รอ เฮ้ย ทุกคนทุกคนรอพี่ฝนด้วย
แล้วมันต้องไปลงตรงไหนเนี่ย
รอพี่ฝนด้วยพี่ฝนไปแล้วพี่ฝนไปแล้วพี่ฝนไปแล้ว
อ้าวมันต้องลงอ้าวมาถึงเลยอ๋อไม่ต้องลงขึ้นมาเลย มา
รอเดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่รอด
พี่เอกก็อยากลงไปช่วยนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
เราไปไม่รอด
เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้มันเหวี่ยงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายนายอย่าเพิ่งนายใจเย็นๆเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยทุกคนสูงมาก โหมันสูงมากจริง
พี่เอกจำได้ว่าพี่ฝนนะเคยไปขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย
ชิงช้าสวรรค์ที่งานวัด แล้วก็
อย่าพูด
แล้วพี่ฝนก็กรี๊ด กรี๊ดจนคนที่เขาคุมเครื่องอ่ะต้องหยุดแล้วบอกว่าลงเถอะ
ไม่คือมันสูงแล้วมันโยกแยกมากคือแบบกลัวไม่ปลอดภัยจริงๆไม่ได้กลัวความสูงอะไรหรอกนะแต่คือแบบว่าแบบ นะชิงช้าสวรรค์งานวัดอะมันเหมือนมันไม่ค่อยปลอดภัยไงพี่ฝนกลัวตก
อ้าวแล้วต้องชิงช้าสวรรค์งานอะไรอ่ะ
ฮัลโหล นะ <laughs> เอาแล้วป่ะเราอุ้ย
มันก็ต้องมีแต่ในงานวัดนะดิ
ฮึบ
มาเร็ว
เอ้ยโอ้โหน้ำไปไหนแล้วน้ำมายัง อุยตายแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ เอาด้วยเอาเจอนายคนนี้อีกแล้ว
มาทำอะไรตลอดเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยนายทำไมนายขึ้นมาก่อนเราอีกแล้วอะ
พี่ฝน ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
ฮะ
เหมือนไอ้ที่แบบ
ฮะ
ไอ้ที่ไปนั่งนั่นป่ะ
เออเหมือนไอ้นี่เลยอะ
อ้าวพี่เอกอ้าว เฮ้ยพี่เอกติดล็อก
พี่ฝนล็อกแล้วพี่เอก
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้
เอ้ย
ย เฮ้ยเฮ้
โอ้โหมีบินขึ้นด้วยโอ้โห
ยเฮ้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 ย
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะหยุดไหมอะ
พี่ฝนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นลมอะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ้าวหล่นลงมาแล้ว
เอ้ยพี่เอกพี่ฝนจะเป็นลม
นี่ที่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหลัง
โอ้ย my god โอ้ my god
เฮ้ย โอ้โห
แล้วตรงนี้มันอะไรอ่ะ
เหล็กแหลม
อือหือโอ้โห โอ้มันโหดไปไหมเนี่ย เฮ้ยไปก่อนนะเออ รอด
วิ่ง
เอาพี่เอกโอ้โหต่อหน้าต่อตา
ยืนบังอ่ะ
อีกนิดนึงกระตึกกระตึก โอเคไป
ฮึบ
เรียบร้อย
กระโดดก่อนเลย
มาแล้วพี่เอกเร็ว
กระโดดอ้อ
เออ
เพียงไม่ถูกกับเหล็กแหลม
โอ้โห ตรงนี้มีเครื่องสับด้วยเหรอทุกคน พี่เอกมาดูดิมีกิโยตินด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย โอ้โหแบบมีโอ้โหมีเลือดด้วยโอ้แม่เจ้า เปียกเร็ว
เอาแล้วไปแล้ว
เปียกไว้ก่อนนะ
โอ้โหสับกันอย่างนี้เลยเหรอ
ชอบ สับกันเห็น
สับอย่างนี้ก็เดินข้ามเลยทำไมไอ้คมๆเนี่ยพี่เอกไม่เป็นไรเนาะ
ชอบ โอ้โหอันนี้มีด้วย
โอ้
ลูกตุ้ม
หัวหลุด
ลูกตุ้มโอ้โหลูกตุ้ม ไปก่อน
พี่เอกหัวหลุดเลยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วเฮ้ยอย่างนี้เราจะรอดไหมเนี่ย
ขอ
เขาจะให้เราผ่านไหม เขาจะให้เราผ่านไหม เขาจะให้เราผ่านไหม
เออ อ้าวไม่เป็นไร
ไปแล้ว
มาแล้วจ้า
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เอกเจออะไรไม่รู้เป็นวง
ไปด้วยอุ้ยหล่น
ดูดิ มาเร็วมาเร็วรอ
หล่น โอ้ my god
พี่เอกรำคาญไอ้เจ้าคนนี้มากเลยมันไปทุกที่เลยนะ
น้ำถึงกับยืนเต้นเลยเหรอ
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยใจหายวาบเฮ้ยเราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์แห่งไฟ โอ้ my god โอ้อุโมงค์แห่งไฟ
มันเกี่ยวอะไรกับมังกรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนรอเดี๋ยว
อุ้ย
อุโมงค์แห่งไฟเฮ้ยข้างบนโอ้โหพี่เอกข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้อะ
เท่อะเท่ ใช่นั่นแหละพี่เอกมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เขามากันหมดแล้ว
ไปเฮ้ยโอ้แม่เจ้า เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เราว้าไปที่ไหนอะ
โอ้ยตายแล้วพี่เอกลืมกระโดด
เฮ้ยเออ
พี่เอกลืมกระโดด
ตายแล้ว มันเป็นทางขาดนี่นะ
เออเราก็นึกว่าเป็นแบบเป็นสะพานแล้วเราวิ่งไป
มันเป็นสะพานขาด
สะพานขาดด้วย
ใช่สะพานขาด สะพานมรณะ
เฮ้ยโหอีก อันเดียว
ถึงแล้วเห็นไหมเอกช้าจริงหนาวมาแล้ว
โอ้ อะไรคือสตาร์บูทคืออะไร
โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห มีเครื่องพ่นไฟกัน เครื่องพ่นไฟนี่ต้องวิ่งตามไปเลย วิ่งตามไปแล้วไปแล้วไม่รอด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหพี่เอก มันไม่รอดจริงมันจะต้องแบบใช้ทักษะในการหมุนนิดนึง
มันจะต้องใช้ทักษะในการวิ่งนิดหน่อย คือเราจะต้องวิ่งตามไฟ
ใช่ต้องวิ่งตามไฟ
พอวิ่งตามไฟแล้วก็ต้องวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยอย่าหยุดเลยอย่าหยุดเลยไปเลยไปรอด
วิ่งไปเลย เอ้ย อันนี้ต้องหยุด อันนี้ต้องหยุดก่อน
ไปรอด
พอเราหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มากระโดดตรงนี้ได้แล้วเห็นไหม
เลย เลย
ฮึบ checkpoint แล้วรออีกแล้ว
โอ้ โอ้มันเลยอะดิ มันเลย
โหตรงนั้นมันไอ้นี่นี่
มาแล้ว
เป็นภูเขาไฟ เราต้องเข้าไปนั้นป่ะน่ะ
มาแล้ว
ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะพี่ฝนนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโดดโดดอึ๊บเฮ้ยอะไรอะโหไม่รอดเหรอ
ไม่ไป
โหมันต้องขึ้นไปชั้น2เลยเหรอโหพี่เอก เอาอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นพี่ฝนซูมก่อนดีกว่า ซูมดีกว่าอย่างนี้ต้องซูม อย่างนี้ต้องซูม
โดดดีโดดรออะไรโดดขึ้นไป โดดไปอีก
โอเค ถึงแล้ว
รออยู่เนี่ยเร็วมา
เฮ้ย รอดแล้ว
อ้าวกดผิด
ไป ขึ้นเหรอทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
โอ้แม่เจ้าโอ้ยมันเล็กมาก
เรียบร้อย
มันเล็กมากถึงแล้ว
ฮะ
เล็กมากเฮ้ยเลยโอ้โห โหยากมากเหมือนกันนะเนี่ยยากมากยากจัด
เฮ้ย <laughs> มันเล็กเกินไป มันเล็กไปหน่อยอ่ะ เฮ้ยเรามีแบบเกาะปีนไปไหมอ่ะปีนไปได้ไหมอ่ะไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี ต้องแบบกระโดดไปอย่างเดียว
เฮ้ยอึ๊บอย่างนี้แล้วกันนี่
โอเคน้ำ
ฮึบ
พี่มาแล้ว
ฮึบ
น้ำเรามาแล้ว
ฮึบ
โอ้โหเอาอีกแล้วพี่เอก
ฮึบ ฮึบ
พี่เอกเราเข้า
อะไรกัน
เราต้องเข้าไปในอุโมงค์นี่อีกแล้วอะ
มาแล้วจ้า
ดูดิ
อ้าวคราวนี้เป็นหัวกะโหลก
โอ้ตายแล้ว เฮ้ยเข้าไปกันแล้วเหรอ
โอ้ย อุ้ยมันเร็ววิ่งเร็วมากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโหไม่ดีนี่หล่นเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่ดีนี่คือหล่นนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดได้ไหมมันหยุดได้พี่เอก
เฮ้ย มันหยุดได้แต่พี่เอกไม่หยุดพี่เอกไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอกไปแล้วพี่เอกไปแล้วจ้า
เฮ้ย
เอ้ยไปแล้วจ้าเอ้ยโอ้รอดโอ้โห
รอเอ้ย เอ้ยทุกคนรอ
เฮ
พี่ฝ้นด้วยถึงแล้ว
ย เฮ้ย
เฮ้ย
ที่สุด
เฮ้ย เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเอาล่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบอุโมงค์แห่งน้ำเปล่า
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแหละ
น่าจะเป็นอุโมงค์แห่งน้ำแล้วล่ะเฮ้ยมันกระโดดขึ้นไปเหรอเฮ้ยเราสามารถกระโดดโอ้กระโดดได้สูง
เฮ้ยเรากระโดดสูงเหรอ เฮ้ยนั่นเราสามารถใช้แบบ double jump ได้ไหม
แต่เพิ่นจำไม่ได้ดิ
double jump ไม่ได้ก็จมน้ำไป
เออ หล่นไปดิ
อ๋อ
ฮึบเอาเฮ้ยเออ
เราจะได้ทักษะพิเศษ
เฮ้ยเอ้ยหล่นโหหล่นจริงด้วยเราต้องขึ้นไปตรงมุมอ่ะพี่เอกมันจะต้องแบบกระโดดจ้ำไปตรงแบบมุมเลยอะมุมข้างในนะ
มันกระโดดแล้วมันตวัดใช่ไหม
ใช่มันจะตวัดนิดหน่อย
เพราะถ้างั้นถ้าเรายืนมุมนี้แล้วเรากระโดดอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้
นี่ต้องยืนแบบมุมนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปเลยเอ้ยโอ้โหหล่นอีกแล้ว
มันก็ไม่ถึงไงเห็นนะ
ไม่ถึงไงเออ
เฮ้ยได้นี่ไงมุม
ได้ไหมเออต้องมุมเลย
พี่เอกเข้ามุมนี้มานี่มุมนี้
ใช่ต้องเข้าไปยัง
แล้วก็กระโดดขึ้นไปอย่างนี้
มุม
แล้วก็แบบเอียงๆนิดนึงมันเป็นแท็กติก
มาแล้ว มาแล้วรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ฟ้าเหมือนเล่นในนี่เลยนินจารีเจนต์น่ะ
ปึ๊บ ถึงแล้วเอ้ยพี่เอกมันหล่นอีกแล้วอ่ะโหต้องมุมแบบมุมจัดๆเลยอ่ะ
นี่มามุ ม นี่ไงก็มายืนมุมนี่ไง มุมเนี่ย เฮ้ยฟุ้ม
ถึงไหม
ถึง
ถึงหรอโอ้ยพี่ฝนเอาอีกแล้วหรอทำไมพี่ฝนแบบ
มุม
ช่วงนี้ไม่ค่อยแบบมือไม่ค่อยแม่นเลยไม่ค่อยเที่ยงเลย
ต้องไปเล่นเกมฟาร์มกับพี่เอกไง อ้าว ยังดีไม่ตาย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหหล่น
เฮ้ย นี่ไงโปร
โปรแล้วเหรอ
ฮึบ นี่ฟาร์มเล่นอย่างโปร
เฮ้ยน้ำก็หล่นนี่นา
น้ำหล่นมีพี่เอกไม่หล่นอ้าวนี่ไปไหนต่อเนี่ย อ้าว หมดแล้วเหรอขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่น่าจะขึ้นข้างบนอย่างเดียวโอเค
โอเคขึ้นมาบนยอดละเดี๋ยวพี่เอกรอบนยอดนะ checkpoint รอก่อน
ถึงแล้ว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 
มันมีความเท่และความ cool อยู่
ปึ๊บ
รอจนง่วงแหละ
เอาจริงเหรอ เอามาสุดแล้วเหรอเราก็แบบเอาเราก็นึกว่าให้เรากระโดดลงมาอีก
รอจนน้ำมาเต้นเมาคีล่าสัตว์รอไป4 รอบแล้ว
ไหนกระโดดไปตรงไหนไม่เห็นมี
ก็กระโดดขึ้นข้างบนนี่ไง
ไหน
ก็กระโดดตรงนั้นแหละ
ตรงเนี้ยเหรอ ไม่เห็นมันจะขึ้นได้เลย
ได้
เออ
เฮ้ย เอาถ้าทางจะต้องวิ่งเร็วกันอีกแล้ว
เราก็อุตส่าห์
มานะ
เออโอ้โหเร็วเร็วสุดอุ้ยไม่รอดอ่ะพี่เอก
เฮ้ย เร็วดิเร็วเร็วเร็วจ๋อม
ไม่รอดอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกรอ
โอ้ my god
โอ้โห
วิ่งเร็วอึ๊บ
เซอร์ไพรส์มากจะบอกให้
ฮึบเฮ้ยหล่น ลงมาแล้ว
เซอร์ไพรส์สุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เราเข้ามาในไหนอะวะ
Full House
โอ้โหบ้านโอ้โหตายแล้ว full
Full House เต็มบ้าน full
จริงเหรอ
นั่นมัน FULL
ให้เราเข้ามาในนี้เหรอ
ขายตั๋วว่ะขายตั๋ว
ให้เราเข้ามาในนี้เหรอ
คงต้องเข้าแหละ
เฮ้ยจริงดิพี่เอก
พี่เอกโดนดูดเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มาเร็ว
โอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
พวกนายเข้ามาในปากของฉันแล้วล่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
มา เดี๋ยวพี่เอกจะพาไป ทัวร์ตรงนี้เองนะมันเริ่มวิ่งเร็วลงเรื่อยๆอุ้ย
บ้านมันเริ่มแคบ
แล้วมาสะดุดอะไรที่เดียวกัน
เออบ้านมันเริ่มแคบอ่ะพี่เอก โอ้ my god ฮึบ เราจะไม่พูดอะไร ตอนนี้เราจะไม่พูดอะไร โอ้บ้านมันเริ่มแคบ เฮ้ยมันแคบจริงอ่ะ
ใช่มันต้องแคบเพราะนั้นเราต้องกระโดดจากตรงกลางเท่านั้น
เฮ้ยมันแคบจริงอ่ะดูดิเฮ้ยประตูเปิดแล้วพี่เอก เป็นประตูปริศนา
ฟึบเรียบร้อย
โอ้โหสุดยอดเลย
ยังหือยังอุตส่าห์มี
ไม่รู้งี้เรามาเล่นตั้งนานแล้วมันสนุกขนาดนี้
โอ้โหยังอุตส่าห์จุกหลบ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  นี่มา
น้ำขวากน้ำ
โอ้พี่เอกสะกิดหน่อยเดียวเอง
ขวากน้ำ ที่มันขวางกั้นเราอยู่นี่พี่ฝนผ่านแล้วทุกคน มาเราน้ำไปไหนแล้ว
น้ำน่าจะผ่านไปแล้วหรือเปล่าเขาวิ่งมาก่อนเรา
น้ำผ่านไปแล้วเหรอไวขนาดนั้นเหรอ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วพี่เอกเร็วพี่ฝนไปแล้วนะ
แค่เผลอแป๊บเดียวน้ำก็ผ่านแล้วอ่ะ
พี่เอก พี่ฝนไม่อยากจะบอก ข้างในนี่มัน
โอ้
Amazing มาก
ทำไมพี่เอกโดนกับดักอีกแล้วอ่ะ
ข้างในมัน Amazing มากเลยขอบอกเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยอ่ะ
มัน Amazing ตั้งแต่เขามาเล่นแล้ว
โอ้ my god เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในโหยานอวกาศอะไรสักอย่างนี่มันดูดเรามานอกโลกหรือเปล่าเนี่ย
โดดเลยดีกว่า
พี่ฝนพี่เอกไปไหนแล้วพี่ฝนอ่ะไม่รอพี่เอกเลยเออก็รออยู่นี่ไงอ่ะจอใจเย็นๆสินายนี่
ผ่านแล้ว
ขาดอีกแล้วนะ โอเคโอเคมาแล้วพี่เอก
เราต้องมาเวียนหัวตรงนี้
ปิ้วอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอกมัน
เราก็วิ่งไงหล่นเราก็วิ่งแหวงหน้าดิ
มันต้องหล่นน่ะมันต้องหล่น
โอ้โหระเบิด
ระเบิดเหรอ ไปแล้วไปแล้วปิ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 ้ว ถึง เฮ้ย มาในม้วนเดียวจบทุกคน
ม้วนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
ตูมก็ให้ตัวแตก
ผ่านไหมนั่น
ไม่ผ่านอ่ะ เอามาใหม่ปิ้วปิ้วใหม่
วิ่งตามมาเลยพี่เอก
พี่เอกกำลังวิ่งตามอยู่
วิ่งตามมา มาเลยนั่นแหละ นั่นแหละเรียบร้อยผ่าน
มันก็ไม่ได้ยากนะแต่มันดันไม่ง่ายเท่านั้นเอง
เฮ้ย มันไม่ได้ยากไง มาแล้วโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ slow motion
โอ้ my god
โอ้โห
พี่เอกพี่ฝนว่าต้องกระโดดไปอ่ะ
กระโดดไม่ได้หรอกเราต้องวิ่งนี่แหละแต่ว่าเราต้องวิ่งแบบปัง
นี่ไงพี่ฝนต้องกระโดด
พี่เอกทำไงดีอะ เปลี่ยนเป็นมุมมองมาริโอได้ไหม
นี่ไง ต้องแบบเฉียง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 แล้วก็กระโดดมากระโดดมากระโดดมาปัง
โอ้โหระเบิดอะ
สุดยอด ไปข้างๆได้ไหมข้างๆไปไม่ได้
ไม่ได้โดนบล็อก
โอ้โหเฉียวมานิดเดียวโอเค โอเค
ต้องกระโดดตอนที่มันลงมาใช่ไหมล่ะ
เอ้ยโอ้โหปังเลย
เนี่ยใช้กระโดดเอากระโดดกระโดดทีๆอ่ะ
ยากมาก โอ้ยน้ำมาแล้ว เอ้ยโอ้โหติดเดียวเลยอะพี่เอกผ่านยัง
พี่เอกมาสังเกตตรงมุมนะนี่ไงมันมีตัวชนอยู่มันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรไฟ ใช้ไฟอ่ะเป็นแบบบล็อกให้เราอ่ะ ให้เรารู้ว่าตรงนี้คือจุดที่ ไอแท่นนั้นมันจะหล่นลงมา
โอเคโอเคฉลาดมาก
ต้องก้มลงข้างล่างอะเนาะ
ฉลาดมาก
ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้อะมันตาลายอ่ะ
โอเคถึงแล้วพี่เอก พี่ฝนถึงแล้ว <sighs> ฉลาดมากเลย
เรียบร้อย
เพื่อน
เรียบร้อย
มาเร็ว
โอเค
ไป
มันโดนบล็อกด้วยไอ้นี่ไง
เอ้า
ลายทางอ่ะอ้าว
นี่เราโหพี่เอกพี่ฝนว่าเราต้องเล่นในนี่เลยอะรถไฟเหาะตีลังกาโอ้ roller coaster
ต้องขึ้น roller coaster
มาแล้ว มาแล้ว
แล้วจะลงอันไหนแล้วมีอันเดียวอุ๊ย
มาแล้วพี่เอกไปแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยพี่เอก มาแล้ว
โอ้
โอ้ my god
พี่เอกก็ไปแล้ว
โอ้ my god เฮ้ยโอ้โห
เราไปกันคนละคันเหรอเนี่ย
นี่เรามากันคนละคันน่ะ
พี่เอกลอยขึ้นไปแล้ว
พี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกัน
มันมากันคนละจอดิ
โหมันสูงมาก มันสูงมากขอบอก
ลงแล้วจ้า
มันสูงมาก
โอ้ มันมีอะไรในนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่มันยัง ลงไม่ค่อยแรงยังลงไม่ค่อยแรงยังไม่สุดยังไม่สุด มันยังไม่สุดเดี๋ยวมันยังโอ้โหพระจันทร์
เหมือนพี่เอกเล่นไอ้เกมนี้อยู่เลยอ่ะไอ้เกมนั้นอ่ะที่เราไปสร้างอะไรนะสวนสนุกอ่ะ
มันยังไม่สุด มาแล้ว มาแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮ้ยเฮ้ยโหหลุดโอ้โหพี่ฝนหน้าทิ่มเลยพี่
เดี๋ยว
อะไรเดี๋ยว
หลุดมาคือจบเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เรามาบนดวงจันทร์เหรอ ใช่หรือเปล่า
ดวงจันทร์นะอยู่นู่น
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว
เราหลุดออกมาจากนอกสวนสนุกนี่ไงกำแพงอยู่เนี่ย
เรา ออกมาข้างนอกสวนสนุกแล้วเหรอ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยเขามีเก็บอะไรด้วย
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเขาให้เราอะไรเนี่ยให้เราอะไรอ่ะเฮ้ยเราเก็บสเก็ตบอร์ดได้พี่เอก
อ้าวพี่เอกไม่มีอ่ะพี่ฝนมีอ่ะ
นี่ไง
เอาไว้เล่นตรงเนี้ยเหรอ
ฮึบ จำ โอเค จำเอานี่สปินได้ด้วยโอ้โหมีหลายท่าเป็นไงล่ะ
ตกลงเนี่ยเรา เราต้องเก็บสเก็ตบอร์ดเหรอ
ใช่เราต้องเก็บสเก็ตบอร์ดนะ
เก็บจริงเหรอ
นี่ไงมันน่าจะมีต่อละ เอาเพื่อนน้ำไปแล้ว
พี่เอกเอาสเก็ตบอร์ดมาแล้วมันมีของให้เราเก็บไง
น้ำไปแล้วเหรอ น้ำวิ่งไปไหนแล้วน้ำ
โอ้โหมีแบบกระโดดสะบัดขาด้วยอุ้ยชน
เอาหมดแล้วเหรอนี่
น่าจะหมดแล้วเอาไว้ให้เล่นรอเพื่อนมั้ง
โอ้ my god
ว้า ไงกระโดดโดดพลิกขาโดด
นี่นี่
จะหล่นไหม
นี่
ถ้ามีหล่นลงไปแล้วเราจะตายไหม
ไม่น่าตายนะเฮ้ยนี่เราออกมาข้างนอกแล้วเหรอแล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะนี่เราอยู่บนเกาะอะไรสักอย่างนะพี่เอกเราไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย
จริงเปล่า
จริงอะดิ
โอ้ดูดิ
เดี๋ยวพี่ฝนมารับเหรียญก่อนรับแล้วโอเครับทุกอย่าง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่รับทุกอย่าง
เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย
กระโดดเร็วโอ้มี speed เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เฮ้ยวิ่งเร็วจัด วิ่งเร็วจัดฟริว วิ่งเร็วจัดฟริว
ออกมาได้แล้วจ้าพี่เอกรออยู่หน้าประตูนะ
ฟิว ฟิว ฟิว
เลย
เอ้านี่เราออกมาได้แล้วอ่ะพี่เอก ใช่จริงๆด้วย
พี่ฝนก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น กดเลข3ออกแล้วมันจะไม่ต้องวิ่งเร็ว
เอาพี่ฝนขี่สเก็ตบอร์ดมากันแล้วกัน <laughs> โอเค นี่ ปุ๊บนี่เป็นไงเราทุกคนเท่อย่างเท่
เฮ้ยเอาไป เราควรจะกลับบ้านนะเดี๋ยวก็รอรถเมล์ไปก่อนละกันตอนนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวแม่คอยกินข้าวเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกแล้วก็น้องน้ำที่ยังเหลืออยู่รวมถึงน้องๆทุกคนที่ยังเคลียร์ด่านไม่จบนะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
เราสามารถเต้นบนสเก็ตบอร์ดได้เฉย
จริงเหรอไหนลองดูมั่ง slash e นะแดน ตึ๊บ นี่อย่างเท่วู้ฮู้ บ๊ายบายค่ะ